สวัสดีครับแฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
<laughs> พี่นิวเริ่มก่อน
ประมาณนี้เนาะ
พี่เบิร์ดซื้อร้านข้างหน้านี่ซื้ออย่างครับ
อันนี้สีบัวชัดไปร้านดอกไม้ค่ะ
อ๋อบ่แม่นละ
ไปร้านดอกไม้เก่า
ร้านดอกไม้เก่า แต่ว่าเขา
แต่ก็ยังเปิดเหมือนเดิม เพราะอยากดอกไม้ไปโกดัง
คือบอกป้ายมาติดอันนี้อีก Bird Wedding
ไม่มีอย่างค่ะ
ฮะ
ก็น่าเหมือนพ่นสีค่ะ
โอ้กำลังพ่นสีอยู่
พ่นสีทองมันมาเป็นสีขาว
อ๋อนั่นสีขาว
ต้องไปหาลายเส้น
ก็เลยเป็นพ่นสีทอง
แล้ว เอาสบาย
เอา นอกรอบกองกษัตริย์เลยนะ
เดี๋ยว บอก
ปืนเลย ดำปืนดำเลย
มากับเป็นเส้นแบบเพิ่ม
แล้วเธอจะง่ายเวลาเธอแต่งหน้า
บ่เป็นสี เส้นแบบเป็นเส้นอ่อนๆ
ทำยังไง
เออเฮ็ดได้
ขนาดมันบางคนมันกับบติดด้วยจ้ะ
ซักกันอะไรตัวไหมซักกันคือนั่นคุณแม่อสมอสิไหม ดำเขียวเขียวสิไหม
ยังมึงจะไปเฮ็ดคิวอีกที
คิวพี่คือยังคนสักนี่ดิเนาะ
มึงก็บ่ปลูกมาพร้อมกันคิวกับผมมึงครับ
เออมันปลูกได้บ่
ได้ครับได้
ได้คิวกับปลูกเลย
แต่ว่านัวอันซักเป็นลายเส้นเป็นน้อย งาม ก็เลยเนี่ย
ไม่ได้เขาก็ไปให้ร้านตัดร้านเขาตัด
นั่นซักไล่
แม่ร้านคิวมันเคยอยู่มันเคยติดหนาวมัน ก็ไปเจอเข็มสักเลย
คิมหน่อยบ่คิมหน่อยตีดเลยมัน
แม่น
นี่ที่ใส่ขาอีกเลย
ที่บ่เห็นบ่เห็น
เอาอันรุ่นนี้ซักรูปเนี่ยก่อน
นี่ไง
เอ้าถ้าอยู่ได้ทำว่ามันเทิด
โอ้น้องพลอยก็ไลฟ์สดนะ เอาไล่ต่ำโอ้ยไล่ต่ำร้านตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อยู่ที่ Bird Wedding Studio นะครับ เรามาแต่งหน้านะครับเมื่อนี้เข้าที่ไปเดินขบวนแห่เทียนอุบลนะครับ บ่ได้มาแถลงข่าวด้วยนี่ไลฟ์สดนี่
ใส่เหลืองไม่ใช่ไงพี่วินัยแล้วใส่เหลืองไม่ใช่ไง น่าจะกอดบอลเลยเอกใช่ป่ะ
มันมากไล่สกอตเดี๋ยวมันขายเสียสกอตอยู่ปีไก่นี่
เออพี่ดอกมุนันเนาะ
ไม่นะ
พูดอีก ง่ายไม่เคยใส่เสื้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผู้ใดอยู่
ใส่เลย
ใส่ไปเลยก็ได้
เมืองอุบล เจอกันที่
ทุ่งสีเมือง
ทุ่งศรีเมือง
แม่ค่อยเสร็จแม่ทุ่งสีเมือง
ไปหาร้านก็เด้อเถอะ ร้านกันอะไรไล่ต่ำกันกับร้านกัน เพราะว่ามุมนี้ไม่ดีเลย
พุ่มไหน
มุมนี้ หนาว
เป็นยังก่อนพอเธอ
พี่เขาบอกเพราะอะไรอ่ะ
ขบวนเริ่มกี่โมงครับขบวนผมจะโมงบูพนัด9 โมงนะครับตอนนี้ก็
แต่เกี่ยวพวกเรา
8 โมงแล้วนะครับ เพราะว่าในหัวใจอยู่
ของกดดันสาว
ไม่ได้กดดันโอ้ ชิวๆ ปีกายว่ามันไปนั่งกินปลาท่องโกถาบ่ปีกายไปนั่งกินปลาท่องโกถาอยู่ร้านมันเป็นร้านอะไร
เออร้านน่ะมันแสบเด้ ไอ้
เป็นคล้ายๆร้านเวียดนามร้าน
โทนอาหารเวียดนามบ่จ้ะ
ที่มันเป็น เนี่ย
อืม
อยู่แถวๆสี่แยกวัดอะไรนั่นแหละ
สวัสดีครับ
ที่เราเริ่มขบวน
จากวัดศรีอุบลรัตน์
เอาหนูเคยก็ใส่โลวะเถอะ โอ้
โอ
เดี๋ยวนี้อาบน้ำ
แต่หน้าผากเองอยู่
้
มาพอดีเนาะ
ไอ้นุบริใส่อันพี่เบิร์ดครับนุบริใส่เสือสอนนะ
ว่าเป็นหยังจ้า
ว่าแม่นนั่นนายแบบอันที่ไปเกี่ยวเขา
ว่าละ
ถนัดสีทองบอ
ไอพี่สีทองบ่
เออ ลอง
อ่ะลองมึงเหมือนสุดโตนั่น
ลองมือขบวน
อาที่หนาหน่อยดีแต่เนาะน้องหน่อยเลยเนาะ
ผู้ใด
อ่า
น้ำหนัก
นัดฟันมันบอก็เลย
ถ้าไม่ค่อยขึ้นเลยได้ไหม เพราะว่ามันเป็นโค้งหน้าเขาอะ
เออ นี่
ไม่สวย
เออนั่นนะว่ามานั่งสวยเนาะไม่ได้เนาะ
โอ้ยมันดูน่ากา
เอออันนี้ดูดีนะ
เออเอาเบอร์แอเอา
เออสีนี่
เออ ถ้าหนักตัวเบอร์ 63ครับ
นุ่มเสียงเลย
ก็ดูยังไง
บ่หนูไม่ถูกเลย หึ
แม่นบอครับ
มันมาดูกับโจงกับเบนก่อนเลยว่าเพราะว่าดูก็เป็นเกงขามา
นุ่งกับอันแมนค่ะนุ่งอัน
มึงมีรองเท้าบ่นี่ไง
บ่
เรียกว่า
เอามึงบ่อยออกมาสิ
รถเขาเลย
รองเท้า
สีดำคัชชูยังเสือ
อุ้ย
เออหัวมาอยู่
คอยว่าอยู่สอง ล้างรถกันแล้วพี่อันนี้ก็ต้องใส่
บอก อ่านว่าไหนบ่
แท็กซี่
ไม่ได้
ไม่รองเท้าแตะ
ไม่ได้เงินเลย ได้เงินซื้อนาฬิกากันเลย
เราไปคือข้าวเลยเราของที่แบบที่
คิดกันครับแม่
อย่างนี้กันกับแม่เราพวกที่ถามไปดูกับเขาไปกันไม่ถามเลย
เนาะ
เนี่ยข้างนี้ผมเฮ็ดบ่ค่อยได้เสีย
แม่เขาเสียดีไร
อ๋อ เอ็มก็เคยได้เขากับเอาแปรงกลมหนังมาพันไปโหลด
เป็นอย่างที่ว่าเราเห็นเขา
ทำให้เขาเห็นไหมอยากซื้อไหมทำซื้อไหมซื้อไหมไม่ซื้อไหมดูสูงตัว
ย่ำอัดอัดแต่งไหนแต่งพันยังสิเลย แป้งหนังพันไปสิเลย
ซื้อไหมซื้อไหมซื้อไหม
ที่เดียว
ไอ้พวกกันเสียเสีย
เดี๋ยว
ของใส่เพียงแม่ แล้วมันมาคือเราแม่เขาไปเขาอยู่เป็นแม่แล้วไอ้คนโดนพวกโดนบอกคนไม่บอกใจคนไม่บอกคนไม่บอก
สีหอม
ไม่บอก
เอาแต่ว่าแปลกๆว่า ยึดกันกับแม่ก็ว่าสิไปอยู่ขอนแก่น
ดูพวกอื่นไหน
จะสูงกระไดหรือว่าต้องไปอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยมันจะไม่ได้ที่เมียเนาะถ้าอยู่กาฬสินธุ์เนาะ
เอาเนี่ย ไอ้วิทย์เจ้าพ่อดี
แม่นว่าขันเธอว่า โอ้ฉันหูแล้ว อย่างเป็นอย่างขึ้นไปอยู่ขอนแก่น
แม่ แล้วไปเขาให้ทำมาหาดูอยู่
คือยังร่างสีหักหรือว่าคือยังร่างสีหักเธอสิ
แล้วสมุนนี้ก็ทำมาอยู่ดิ
ยังมา
แล้วก็ ที่จังหวะเนาะ
<laughs> โอ้ยมันกสิว่าเจะฟ้าของเนาะ
แม่เฒ่าทักหาเพื่อนแม่เฒ่ามาเดิน แม่เฒ่าบอก
ใช่
แม่เฒ่าบอก
เนี่ย
ฉันถามแล้วแล้ว
เนี่ยมัน
นี่คอแบบฟูๆเลยนะครับ
ใครถามแล้วว่า
ฮะ
คอแบบฟูๆ
อืมถือคิงได้มันบอก
ถือคิดเลย
แล้วว่าตอบอะไรคือกันมันเราจะสถานการณ์
มือเห็นบอกเพิ่นขึ้นมันโผล่เนาะ
แมน
ลบพาน
โอ้มั่วอีกแล้ว
เนี่ย แฟบ
โอ้ตัดผมมาตัวนี้
แมน
ดาวเรียกกับดาวอุบลดิ
บาสบ่ธรรมดาเด้เบิ่งโลด ตั้งแต่ขนาดร้าน ไลฟ์สดนี่บ่มีคนเบิ่งเฮาเลย
จะได้เงินจะน้ำหลานได้เดือนหนึ่ง ได้เงินผีน้ำหลาน นี่จะซื้อไฟแบบนี้แหละแต่งหน้าหน้า
สวัสดีคุณแม่สินวันครับน้องเพชรน้องพลอยไอ้คนมาเบิ่งหน้านะลูก <laughs> ว่าเป็นหยังครับไล่เรียนๆนะครับมื้อนี้ เตรียมตัวก่อนไปเดินขบวนนะครับ วันนี้ก็สิอยู่กับพี่เบิร์ดเวดดิ้งนะครับช่างแต่งหน้าทำผมนะครับแล้วก็พระเอกนุพงศรันศิลปินภูไทยนะครับแล้วก็อาจารย์สุวิทย์นะครับผู้จัดการ
ว่าเป็นที่ยังก่อน ว่าเป็นที่ยังก่อน ว่านุพงศ์สลันที่ยังก่อนว่าเล่ามาดันแม่
เนี่ย
สังเกตนครศรี
แม่นบอกว่าซื้อมึงถือคนนี้
เออไปยังเมซี่บ่
มันจิไปอยู่น้ำเมซี่แหม
เมซี่ ไปพอมันไปขี่รถตกลงเห็นไปรถซอย
พระเอกนุพงศรันสาเกตนครบ่
ไปเห็นรถตกหลุมแล้วขี่ไปพอน้ำพอล่องน้ำ
ผู้ใด พระเอกนุพงศ์สลัน ลัมซิ่งบอกมีข่าวว่าจะไปเรียนลัมซิ่ง
ว่างั้นมันไปหาผมเจอเทียนี่ วันนี้มันจากมันไปรอใส่มาวันนี้มันก็
นุพงศ์สลัน
ทำถามมาแบบ
ศิลปิน
เรียนเรียนแล้วก็
ที่ยังก่อน
เออ
เฮ้ยกูตั้งใจมาหามึงอยู่นี่
ว่าไง นุพงศ์สลัน
กูขายมึงใส่ไรสนด้วยนี่
บอกอะไรบ้าง
ว่าเลย
ไม่ได้อยู่เลย
เข้าดีตลอดเลย
ว่าตะกี้ จักปีก็โอ้
หึ
มึงเขามาอยู่จักปีก็กูแล้วกูก็ลง
เขาเออ เขายุ่งกัน2 ปีหรอแม่นบ่อาย
เนี่ย
2 ปีแต่ว่า
จะกี่ปีใช่ไหมตั้งแต่เป็นหมอลำ
แต่ว่ารวมมาแล้ว7 ปีที่อยู่หมอลำเขามาที่แรกก็มาอยู่นำอาดเลย ตอนนั้นเขาขี่อหย่างเอออายมีสู้แอคการ์ดด้วยเนาะ
ตะกี้ผมเป็นคนขับรถเลยไอ้พระเอกนู่
โอ้ตะกี้
เป็นคนนั่ง
เรารู้ว่าเป็น
ตะกี้พระเอกหนูแล้วเป็นอีหยังก่อนตั้งพระเอกหนูก็เป็นแดนเซอร์เนาะ
เงินเป็นแดนเซอร์
เอามึงสมัครเป็นแดนเซอร์ทีแรก
แต่มันเป็นแดนเซอร์เราพอยลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมนตัวว่าที่มาสมัครเราเขียนความสามารถพิเศษหน่อยไหม
ทำไม
ที่บอกว่าออกแบบลายผ้าอีกอย่างหนึ่งไหมแมนบอกว่า
โมเมน
มันคนละคนบอก
พูดเอง
ว่าน่าจะแมนข่อยหรอก
ตัวเขียนความสามารถพิเศษที่อย่างหน่อย
แต่งหญิงสวย
ความสามารถพิเศษแต่งหน้าเจ้าสาวมัน
มีอยู่เลยดิ
บอกว่ามันเห็นนี่เขียนความสามารถพิเศษนั่น
ดิ
เธอเขียนไว้อีกอย่างวะฉันไปเบิ่งดู
ยังความสามารถพิเศษแต่งหน้าบุญบั้งไฟ
บอนะเขาไม่เกี่ยวกัน
เขาบอกกันแต่มันไปอยุ่ใส่เดี๋ยวนี้
บักเด็ด
เออ
อยู่มันเอาเมียแล้วอยู่บ้าน
มากับเดียพี่น้อง
เออบอกเดมาบอกเดมาทีหลัง
บอกมาพร้อมบ่ได้มาน้ำกันมาพร้อมมาน้ำกันมาพร้อมกันบ่ได้มาน้ำกันเป็นบ่
เออว่ะบอกเดมา
มันมาก่อน
มาปีเดียวกันเอ้ยมา ฤดูเดียวกันแต่ว่ามาที่หลังข่อย
เออมันมาติน
เออพ่อบอกว่ามีบักนึงเป็นหมอลำซิ่งอยู่บ้านทางบ้านโตละมาพ่อสิอยุ่มกันเด้อซั่น หันษาเลยบัดนี้บักเดโอ้ยอยู่
แต่ว่าตอนนั้นอันนั้นกับ
เออ
แล้วนาหาจะเกี่ยวกันเลย
บัวครับเที่ยวลบเที่ยวลบเพื่อนเที่ยวอันทักมาเรื่อยๆลบเพื่อนแน่แอดมาใหม่แน่
เอ้ยมึงว่าฮอดไผเอาดีแล้วกูไลฟ์สดด้วย
อุ้ย
บ่ได้เอ่ยซื้อ
รีทัดอยู่
แม่นเจ้าตัวเขารู้เลี้ยงเพิ่นหรือบ่
รีทัดอยู่รีทัดอยู่
แต่งหน้าให้กันเนาะท้ายโปสเตอร์แต่บาง3 ชั่วโมงเขียนคิวค้างไว้ชั่วโมงแล้วฉันไปนั่งเอ้า พระเอกหนูมาแต่งหน้าซาแท้ฉันมาเขากับมาถาท้ายโปสเตอร์เนาะ
เมื่อกี้เนาะ พี่เบิร์ดมือเราเก็บโกกคือยกเลิกแล้วมือเราแกงไม่หลายมือพี่เบิร์ดไปเนาะ
ไปอยู่จ้า ไปอยู่
ก็ไปอยู่แล้วบ่อยากเห็นมึง
เห็น
ว่าเห็นแวบๆอยู่ดิถ้าจำงานบ่ผิดแต่เป็นน้ำมือนั่นผมเห็นพี่เบิร์ด ล่าสุด
ไปจ้า
ถ้ามึงเห็นแบบๆบ่แม่นเล่ารถนั่นล่างสองตัวนั้น
เอ้ย อีหลีเห็นพี่เบิร์ดอยู่ แล้วมีงานอย่างน้อยอยู่นี่เป็นฮอดหา6 ทุ่มเองแล้วก็เลิกอยู่ตลาดเนี่ยดูตรงไป
โออยู่ปาก
แม่นแม่นแม่น ที่เขาเจ้าเปิดห้างไว้
กำลังว่าจะไป บอลำเลย
หนูไม่ใส่ชุดนี้หรอ
อยากใส่อยู่ครับ
ใส่สุดราตรีครับ
แต่วันนี้ดี
ฝนมันจะตก
ใจเขาไปปิดปากบอก
เพื่อนบอกว่ามันสีหลากเพื่อนมึงจะไปหาทำ
เอาเดี๋ยวแบบนั้น
ไปหาเกิดไม่เอาเกิดให้ดูน้องได้ อ่ะต้องใจเกิดไปแล้ว
42 43เนี่ย มึงใส่เบอร์ใด
41 42
มันก็ซ้ำกัน
เอ้ยมึงยานแพ้กูติเลย
เขาสั่นกับสั่นโพดเนาะเขายาวกับยาวโพด
พอผมคิดว่ามันห่อนมาผมก็เลยแบบ
อืม
ลืมคิดพอว่ามันจะต้อง มีงานอะไรอย่างนี้
เฮ้ยทำไมไม่ต้องพูดสูงมาเนี่ย
ปกติก็
เกลียดนะวะ
เป้ยอย่างเดียวนะ
เขายางไปยางมันอยู่แล้วเขาไม่ได้ยางคู่กัน
ว่า
เขายางแบบคนเดียวเลย
เขายางแบบฟรีสไตล์ไหมเขาไม่มีแนวถือเลย
ยางเหมือนแบบพบปะประชาชน
แมน ยางโบกมือ bye bye พี่ไหมนี่เนาะ
ว่า
เว้นเรียกคนเอาน้ำมาให้ว่าเอาครับว่าเอาครับไหม
ว่า
แต่คนหลายอีหลีเด้ กระบวน18คนยังหลายเลย โอ้ยปวดได้หน่อยเบิดที่แต่บ่ายแต่ตี 2ตี 3
อืม
บางเรื่องก็ไม่ได้นอนนะ
การที่เป็นใหญ่ใจตรงนี้ เออสเปรย์นี่ผมเอาไปเสียใจบุ
เอาบอก
สเปรย์บอม
อืม
ผมไปซื้อต่อแล้ว
อ๋อ มันแข็งดีเด้ แต่ว่าต้องฉีดแบบ พุ่งพุ่งกระจาย
โอ้ยเราอยู่ใส่แล้วตัวนี้
บอมบอกไปถือป้ายบนไหนไปถือป้ายแต่ว่า
เบอร์
อยู่นั่งป้ายบอก
มาทุ่มสีเมือง
ดีแล้วที่แรกผมมาตัดผมก็เลยบอกโอ้เคยหอนเมืองงานบ่ไหวเดี๋ยวเดินทาง
นั่งป้าย
ไปเมาเหล่าตะวันแดงเมื่อคืน บอกว่าอย่าไปอย่าไป
แจ้งว่าเพิ่นในช่วงบ่ออกกันนะ
ไม่อยากจะ
ที่แรกบ่ทันได้ว่าสิตัดผมได้ย้ายแต่งแล้วว่ามันเฒ่าโพด นะตัดผมออก
ยาวปวดหมดแล้วบ่
แม่นมันโปกหน้าลงมาพี่น้องมันก็ยาวครับ ตั้งสิฮอดหู
ปวดเรา วางเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกันได้ที่ แห่เทียนอุบล
โอ้ย
ต้องยกขบวนที่ อะไรพูด
ฮัลโหล
18
ท่านแล้วอยู่ดิแต่ว่าไปหาอยู่โรงแรม ฉันมาหลับอยู่โรงแรมไหนบอก อยู่ฟังบิ๊กซี่ค่ะ อยู่หน้าโรงพยาบาลรา
เวทจ้ะ
ชเวชค่ะ
ก็คือ
อ่านผู้ดีเลยอ่าน
บอไซค์อยู่ที่เลย
อุ้ยอย่างนี้ก็ได้
เนาะ
ใช่
เมื่อกี้มันสั่นไม่บ่คือนะอ่ะ
เราทำให้ใจก็ได้ที่ไหน ใจ
นี่ก็เป็นลุคใหม่ ไม่ลุคนั่งใหม่ ลุคนั่งใหม่
บ่หลานมาแล้วโอ้ยอยู่บ่ดีแล้วบ่ได้อยู่แล้ว
ผู้ใดสิเบิ่ง แต่นี่ก็เอาตัวเจ้าของบ่ลองอยู่
คนสิหุ่มติ เอาหลานมา คนก็สิหุ่มหลานไปแล้ว
เอาบ่ได้ดอกป้ามาม่าเขา
เขาหายแล้ว
ไม่อย่างนี้
หยิบใส่ฉัน ทำไมหยิบใส่ฉัน ฉันบ่มักเธอดอก ก็เป็นสเปคฉัน
เออ เอา
วันนี้ตื่นไหมบ่ายสองบ่ายสามตื่น
ตรงนี้ก็ดูผู้ใหญ่
อืม
เป็นทางการ
ไอ้คิดว่าผมสิไป
เราที่จะไม่ได้บอก N เลยนะ N O O
กันยาที่มาจากเปิดวง
แม่นครับ
อุ๊ยแป๊บ เดียวนึงนี่
N O O
แม่น
K
ผมบ่ได้ไปไสอยู่
เดือนเดียวนึง เขาเริ่มเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่มันบอกกันยา
แม่นครับ
มันก็เปิดเร็วแต่
ปลายกันยาต้น
ตะกี้เปิดแต่ตุลาเนาะ
แม่น ต้นสิงหานี่เขาเจ้าปลายกันยาต้นสิงหานี่เขาใส่
ว่าจะปิดวงแบบว่าว่างแผนไปสิไปหันหน้านี่พรุ่งนี้สิไปเที่ยวว่าถ้าได้ไปไสจากเที่ยว
จะพอแล้ว
สิได้เข้าสอบ
เออนั่นแหละลูกเอาว่าอยู่
ไอ้ที่เข้าบ้านพักวันที่1นี่ซ้ำ
บ่
ว่ามีคนคุ้มเด็กหน่อยสอบสิได้ไปเฝ้าเขาอีก
เขาแบบแน่นหนาเลยครับ บ่ได้คิดว่าใส่
ดูรถเฟืองน้ำมันบอกพุ่มใด
แต่แอบอยู่ครับ
มันเติมอย่าง
ดีเซล
ดีเซลมันบ่
สมัครนุมักใส่ฟอร์ดคือเก่าเอารถตู้ไปนุก็ได้ขับเองคือเก่า
แม่นคือตัวใส่รถตู้คันมีคนขับมันเป็นอะไรอยู่เป็นบ่ครับ
เนี่ยครับมาตอบโจทย์เลยครับ
เมื่อ รถยังไปบ่นี่
ซึ่งอันนี้ก็ใส่ทั้งฟอร์ดฟอร์ดมันขี่ดีฟอร์ดมันนิ่มแล้วมันเงียบมันนุ่มพอ ดี
โอ้ยบ่จ้างคนขับรถเนาะ
ใส่ทั้งฟอร์ด
มึงจ้างกูไปขับรถบ่
นี่กูจะมาขับไปมึงนี่แหละ มึงใด มึงใดมันจะเปลี่ยนงานเครื่องมันว่าต้องใส่ คือรถแดงเนาะเครื่องมันสามารถมันตกมันจะนุ่ม เอาถ่ายเครื่องเหรอ
เก้า ปีละ40
เขาเป็นเครื่องแบบ
มันเป็นเครื่องยังก่อน
เอาต่อมาวัดอยู่ทุกปีเห็นบ่วัดไต่พาน
แม่นครับ
เอาแบบที่ว่าเขาแล้ว
ก็มีอ่ะก็ไปใส่เอาว่ะ
เพิ่นคิวดอกเราคันว่างก็มาซอยเราจังซี่
อืม
เครื่องนั้นก็มันจะชอบไม่ลงไม่ลง
เดี๋ยว
ก็เป็นอะไรที่เนี่ยตัดให้หมอลำเลย
เออ ดีก็ลงอยู่เด้
ฮะ
ดีก็ลงอยู่เด้เนาะ
มีตัวรถ
แบบโอเคเลยอ่ะ
แต่ว่ามันใช้งานหนักแต่ว่าเขาไม่ได้ที่ได้ที่ไปแต่แต่ขนาดคนเขาเข้าล่ำดอกเขาต้องขี่เขาใส่ใส่อยู่
ดีเลยดีเลย
พักผ่อนเนาะ แล้วก็เหนื่อย
ดูเหมือนท่านนายก
เหนื่อย รถไกลโง่ไม่ใส่
เรียบร้อย ขอบคุณครับ
โอ้ยตอนสนุกติดปีไก่มาใส่
เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ
บ่เดี๋ยวเนาะ
อันนี้เด็กคบกันมาหรือว่าเป็นไอ้น้อง
ไม่เสือ
ใช่เนาะแบบนี้ดี
เรื่อง
จริง
เอาเขาต้องใส่เก่งอย่างนี้กันวะ
นี่แหละแต่เออแล้วบอกคนดีๆพูดกันเรื่อง
ใส่สิก็ได้จ้ะ
ฮะ
ใส่สิก็ได้
ใส่อย่างนี้ยังไม่บอก
ใส่บ่
แม่นหรือว่า
เอาใส่บอก
แน่นบ่เป็นมีบ็อกเซอร์มาบ่ล่ะ
เพราะว่าหนูเข้าไกลๆยังอยู่
อ๋อไปถึงเรานุ่งจงกระเบนเหรอ
ใช่จ้า
นุ่งอาร์ตนุ่งเองเลยบอกว่าเป็นสำเร็จบอก
โอ้ ตรงนี้มันก็เป็นอีสานตัวเนาะ
ไม่ไกลถึงแต่ว่า
ก็เลยว่าจะถาม
เออ
ครับ
รู้ว่าเห็นมัน ตัวนี้เนี่ย
แต่แม่น่าค่ะ
เออ
แม่ไพ่นี่
จะถ้าจะถูกเขาเบิ้งไหลสุดไปก่อน
เสียงมันเขาไล่สดแหละ
เย่แล้วอ่านเซ่สีสีหนีรอว่ะ
กูรู้อยุ่งบ้างบอกกูเลย
แล้วตัวใส่สีนี่สวยดิ
สวยป่ะ เออเหมาะสมกันไป
มาส่งกันไป
มึงมองสิหมายความว่าไงวะ
ไปน้องเราเนี่ย เห็นเราแบบสาใจเนี่ย
นี่เดี๋ยวคนก็ มา พระเอกอาร์ตกับพระเอกนุเป็นอะไรกันเพิ่นบางเดี๋ยวเพิ่นไปออกเขา
เป็นซัมติงเล็กๆน้อยๆ
ต้องกินใจ
อยากจะบอก ดูหลับบอก
เขาจะได้สดตัวครับสิ
แม่นจ้า
ขบวนอะไรเลย
เพิ่งอันนี้จ้าเพิ่งเปิดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ยจีโดนด้วย
อืม
FC พระเอกอาร์ทอรรถชัยนะครับ
It marks the beginning of Ubon Ratchathani Candle
แต่ที่เรียนสมบูรณ์
กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติแขกรับ
เป็นกำลังไลฟ์สดพิธีเปิด ถ้าต้องเอาใส่ออกข้างนอกปะ
พิธี
พี่ใส่มาแห่งเรือตลาด
และ
เรื่องใส่สอยข้องเฮา
บอกใส่ใส่อย่างนี้ล่ะใส่เพื่อน
Ladies and gentlemen,
ใส่ข้องสูงว่าพระเอกถูกอะไรดินักมี15 บาท
มั่วแล้วเจ้าดิ
symbolizing the start of Buddhist Lent in Ubon Ratchathani Candle Festival.
Candle Festival
จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดงานประเพณี
เอาบอกเสือไว้
เป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่
อ๋อใช่นี่ก็ได้
อย่างยาวนาน
มันจะยากๆแล้ว
ยากยาก
2444
เพราะว่าใส่บอกเสือ
เป็นจงกระเบนเลย
เดี๋ยวแม่นแต่ว่ามันก็สิ
มันสีแหลก
มันอยู่หลายมึง
พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
นี่ยังแบบ
รัชกาลที่สี่
ที่แรกผมไปใช้จงกระเบนกับพี่ต้น
ในขณะดำรงตำแหน่ง
มันอยู่หลายไปวอเสือใส่
สมเด็จราชการบน
งานกินเจ้าได้ดิ
ในรัชกาลที่ห้าผู้มาปกครอง
มันสิอยู่แล้วเดี๋ยวอยู่หลุดเนาะ
ได้คิดมีการแห่
บอใช่นี้มันก็ง่ายกันบ้าง
เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2444 จวบจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 123 ปี และปีนี้ความยิ่งใหญ่ตระการตาของขบวนแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี ที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์แห่งเมืองนักปราชญ์ให้ทั่วโลกได้ประจักษ์ถึงความยิ่งใหญ่ ความงดงาม ในลวดลายการแกะสลักต้นเทียน การติดพิมพ์ลวดลายโบราณหลายล้านชิ้นพร้อมทั้งองค์ประกอบ ที่นำเรื่องราวของพุทธประวัติประกอบเป็นขบวนต้นเทียน ขนาด 10-15 เมตร สูงกว่า 6 เมตร พร้อมขบวนแห่ การแสดงทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่อลังการ จะกลับมาอีกครั้ง 123 ปี การจัดงานเทศกาลประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้ชื่องาน เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เมืองเทียน เมืองธรรม งามล้ำ เมืองสี่แสง เทียนพรรษาอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน ขอเสียงปรบมือต้อนรับป้ายขบวนแห่เทียนพรรษาประเพณีอุบลราชธานีเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, now we are welcoming the Royal Candle Procession. The Royal Candle is highly carved in a three-headed serpent symbolizing worship and fertility of the people. Middle part is square-shaped round Busabok decorated with serpent head indented in the corner, and with over 80 dancers leading us to the spirits of the celebration. Ubon Ratchathani Candle Festival 2024. So we welcome all the guests from Thai and international tourists to join and enjoy the spirits of the celebration together
มาให้สื่อของติด เอว มันเป็นของเหล็ก
ไอ้ เสือเนี่ยเขาให้
here in Ubon Ratchathani Candle Festival.
ไอ้พวก
และผู้ที่ถือป้ายงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีพุทธศักราช 2567 อุบลราชธานี
ดูมันไม่ใช่ของเหล็ก
มันเบา
Candle Festival
เบาครับ
ผู้ถือป้ายประเพณี
มันอยู่หูวะ
มิสเตอร์วิลเลียมริจิโนวิลสัน และนางสาวชยานินเถินมงคลค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ร่วมขบว ป้ายงานประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ น้องมานิต้าเนี่ยฟลาเวอร์นางสาวไทยปี 2565 อาริยาแสงสุริวงศ์น้องแฟนต้านะครับนางสาวไทยอุบลปี
หายใจไม่ออก แมน มันเป็นนั่น
2566 อรพันธ์ทัศสาโรจน์น้องลูกนัทนะครับนางงามเทียนพรรษาอุบลปี 2565และน้องแอนอรดี
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีแม่ฝนนะครับ
น้องโอลิฟนางงามส่งเสริมการท่องเที่ยวปี
ท่านครับ
ช่วยด้วย
2561 ครับ
ค่ะ
ช่วยด้วยตลอด
ขณะนี้นะคะขบวนเทียนพรรษาพระราชทานมาถึงบริเวณหน้า
อันนี้คือตะปูนในบ้านช่วยด้วย
20 50 ยวงสันละ
งานแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านได้กรุณา
แม่
ลูกน้ำ
ยืนขึ้นค่ะ ยืนตรงค่ะเพื่อที่จะเป็นการถวายความเคารพด้วยความสำนึกใน
เอาเป็นผู้ดูแล
นักตีแบบ
พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุยืนยาวมาจนถึงในปีที่ชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ทันตลอด แต่เมื่อใดมีเงินเอิญกับบ่ทันเชื่อใจ
น้อมจิตน้อมใจถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เมืองเทียนเมืองธรรม
นะปล่อยว่าหนูไปจอดรถไก่
งามล้ำเมืองสี่แสก 123 ปีประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี
ตามมึงสิว่า
เอาทุ่งทองย่ามีป่ะบัดนี้
มีอยู่จ้ะ
บ่
เป็นอย่างผู้หนึ่งขาวผู้หนึ่งดำเลยเนาะ
Ladies and gentlemen, and now the procession
เอามันอยากโชว์ ได้สากเนาะอันนี้มันยังใกล้หน่อยหรอก
of the Candles and ceremony
ราคา
symbolizing the sky
ซักปะครับ
accompanied by the traditional music, candle
เรียนคือต้องไปซัก
ถ้าไปเขียนมาได้
carried birds. Back in the beginning of candle procession
ไปอุบลนะเจอกันที่ อุบลนะครับ
at Ubon Ratchathani Candle Festival
ก็ซักอันนี้อยู่นี่ที่แบบอยู่ในตู้แบบอยู่ใน
ผมไม่ค่อยแล้วผมก็เลยซัก
2024.
ของ
Thank you for being here,
มันเห็นบอกว่าอุบ
and may your experience today be as illuminating as the
แล้วรวยอะ
งานด้วย นี่
candle light.
<laughs> ขอบคุณมาก
และจะตามด้วยขบวนชุดการแสดงเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา
อะไร
มหาวิทยาลัยลงกรณ์
โอ้ยเพิ่นเริ่มแห่แล้วพี่น้อง
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีอำนวยการแสดงโดยรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล
เดี๋ยวขออนุญาตฟ้าวแต่งตัวก่อนนะครับตอนนี้ นี่ กำลังนุ่งจงกระเบนแล้ว ขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
เดี๋ยวเดินทางไปร่วมขบวนแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีแม่น้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตก็เด้อพี่น้องเด้อไปก็เด้อ
สำหรับการแสดงชุดนี้